สวัสดีครับก็ วันนี้ มาเตรียมของนะครับจัดทำรถแข่งนะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกระบบเบรกนะครับระบบ ระบบ suspension นะครับโช้คหน้านะครับโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังนะครับเนี่ยจะมีประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีปั๊มด้วยนะครับ นี่เป็นจานเบรกนะครับสองร้อยยี่สิบนะฮะ หนาสี่มิลจะเป็นดุมเล็กนะครับ อันนี้ก็เราจะไปขึ้นชุด กับรถแข่งเรานะครับนี่ก็จะเป็นสายถัก สายถักตัวนี้ก็จะเป็นปลดเร็ว เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตนะครับว่าหลังจากที่เรา ติดตั้งเสร็จแล้วเราใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยว จะทำสตอรี่ให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นจานจานที่มีสอง สองแบบนะฮะ มี สีเทา
ฮัลโหลครับ
และสีดำนะครับลาย
ซื้ออะไรอยู่พี่ว่าไง
สวิตนะครับแบรนด์สวิตนะครับ
ได้ได้ได้คุยได้
ดุม ก็มีเป็นสีดิบก็มีอันนี้ดุมหน้านะครับ
ได้ดิ
นี่ดุมหลังครับ
พี่มีใบเปล่า ใบขับขี่ดิ
ดุมหลัง
มีมีเอาไปได้
ปั๊มเบรกก็จะเป็นตัวนี้อันนี้เราเราขึ้นขึ้นรถแข่งสองคันนะครับเป็นเวฟอ่า
ไม่ก็โดน
ร้อยร้อยสิบนะฮะอ่าห้าสาม
ห้าครับ
คันหนึ่งอันนี้เป็นปั๊มสวิตช์อันนี้เราก็ใส่กับรถแข่งเราหมดเลย
ถ้าไปเยอะไปไม่ได้หรอก
นี่เป็น arm arm แดก
ได้
ตัวนี้เป็น arm arm ย่นนะครับ arm สั้น
ไปเยอะเดี๋ยวผมเช็คพี่โอ๊ตให้
นี่ครับ โอเค ก็
ได้พอดีเนี่ยยุ่งอยู่กับพี่โอ๊ตอยู่
เอ่อ ชุดโช้คอันนี้เป็นโช้คหน้านะครับ
มาเอาอะไรให้เขาอยู่ ได้ได้
อ่าโช้คหน้าอันนี้ก็ใส่เวฟ นะครับ
โอเคพี่
ของ
หารูปไปก่อนเดี๋ยวขอสูบบุหรี่พักแป๊บนึง
ซีบีที อันนี้คือโช้คหน้านะครับของ ซี บี ที หมดเลยก็เราก็จะไปไปใส่กับรถแข่งนะครับเพื่อทดสอบว่าประสิทธิภาพเป็นไงมั่งนะมันมัน มีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหมแต่แต่ของเนี่ย อาร์ แอนด์ ดี มาหมดแล้วเขา test มาหมดแล้วแต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็ต้อง test ด้วยตัวเองด้วยเพื่อที่ จะเอามาให้ เพื่อนๆนะครับแล้วก็ลูกค้าได้ ได้ใช้กันนะครับว่า เราได้ใช้ของดีและของไม่แพงด้วยสำหรับรถแข่งหรือรถรถใช้งานรถแต่งรถอะไรเนี่ยก็ก็คือได้หมด แล้วตัวนี้ก็ จะเป็นปั๊มเหมือนกันปั๊มสายถักตัวนี้เป็นดุมหน้านะฮะดุมหน้า จานเบรกเหมือนกัน แล้วก็สเตอร์อ่าสเตอร์ครับ นี่ฮะสเตอร์มีทุกเบอร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มที่ใส่เวฟนะฮะถ้าเป็นปั๊มเล็กหน่อยก็เป็นปั๊มสวิตช์ตัวนี้ สายถักก็ความยาวเท่าไหร่นะอันนี้ แปด
ยี่แปด
ความยาวยี่สิบแปดนะฮะตัวนี้เป็นเป็นตัวปลดเร็ว
ยี่แปดนิ้ว
นี่ฮะ ปึ้ง ปึ้ง อ่ะโอเค ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงาน
แถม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 รถยนต์ไปหน่อยโช้ครถยนต์
อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นสีนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสีก็เดี๋ยวมีตัวมีสีอะไรบ้าง มีมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวผมจะจะอัปเดตให้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถังถังหน้า ทุกอย่างเป็นเป็นงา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 นสร้างงานสั่ง
ไม่ใช่ถังหน้า รถยนต์
เฮ้ย นี่มันถังอะไรอ่ะ
รถยนต์เลย
ใช่เหรอ
เออปั๊มติ๊กในตัวรถยนต์
อ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อันนี้เป็นปั๊มอะไร ผมไม่รู้เรื่อง
รถยนต์รถยนต์ดีเซล
อ้าว
ปั๊มติ๊กแล้วก็ใส่ regulate คอม
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันมาจากตัวถังแล้วก็ดูดออกเลย
อ๋อ อันนี้รถยนต์ใช่ไหม
อืม
โอเค
แล้วก็ฝากติดตามโช้ครถยนต์ด้วย sub tank
ซับแพงรถยนต์
sub tank รถยนต์ปรับเก้าระดับ มีกระบอกแยก ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ จะเป็นของรถยนต์
ทางอยู่เอ้ยคุณ
นี่สีต่างๆ
หาซื้อให้เราไม่มี ใช่เหรอ ใช่ ต้องใช้ของมันครับ
อ่าเดี๋ยวดูแกะในกล่องนี้อ่าช่วยแกะโชว์หน่อย
อันนี้เป็นโช้คหลังนะครับ
อ่าแกะแกะแกะ
ก็ตัวนี้เป็นโช้คหลังสั่งประกอบ ความยาวก็ ตัวนี้สั่งเป็นสามร้อยสิบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้ นี่ครับ เวฟร้อยสิบ เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับดีบาวสองตัวนะ นี่สองตัว โอเค ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ว่าเรากำลังจะทำอะไรกัน แล้วก็มีโปรเจกต์รถแข่งนะครับ ทั้งปีแล้วครับ ปีนี้ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ